การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่ 2 M6 กลุ่มจังหวัดยโสธร วันที่ 11 กรกฎาคม 2564 ศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา ได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งนักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการค่ะ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา นายธีรพล สายสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา นางรพีพันธ์ ชัยวัฒน์ฤทธิกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา โครงสร้างการบริหารโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทาประกอบด้วย 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไปค่ะ กลุ่มบริหารงานวิชาการมีขอบข่ายงานดังนี้ค่ะ 1. การพัฒนาหรือการดำเนินการเกี่ยวกับการให้ความเห็นการพัฒนาสาระหลักสูตรท้องถิ่น 2. การวางแผนด้านวิชาการ 3. การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา 4. การพัฒนาหลักสูตรในสถานศึกษา 5. การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 6. การวัดผล ประเมินผล และดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน 7. การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา 8. การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ 9. การนิเทศการศึกษา การแนะแนว การบริหารงานด้านวิชาการที่เป็นเลิศ ส่งผลให้ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียนอยู่ในระดับดีมาก และคุณภาพของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการผลการสอบโอเน็ต เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.47 กลุ่มบริหารงานงบประมาณมีขอบข่ายดังนี้ค่ะ 1. การจัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณเพื่อเสนอต่อเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การจัดทำแผนการใช้เงินตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรง 3. การอนุมัติการจ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร 4. การขอโอนและการขอเปลี่ยนแปลงงบประมาณ 5. การรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 6. การตรวจสอบติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ กลุ่มบริหารงานงบประมาณมีการบริหารจัดการที่โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา M6 กลุ่มจังหวัดยโสธร ขอจบการนำเสนอการเรียนรู้สภาพจริงในวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 สวัสดีค่ะ